สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Forza Horizon 5 นะครับ แล้ววันนี้ท่านก็อยู่กับรถ Honda Civic Type R ปี 2007 นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในโชว์รูม Horizon เลยนะครับ ก็แล้วเราช้าเริ่มทำกันเลยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไปครับ เอาให้สุดนะครับ เอาให้สุดนะครับ โอ้แน่นกว่าเดิมครับไป เอาให้สุดครับ จะได้แค่ไหนนะครับมาที่ยางครับ เอายางแบบ วิ่งดีๆไปเลยครับ นี่ยางนี้เลยน่าจะดีสุด หน้ายางใหญ่สุดเช่นเคยครับ หน้ายางหลังใหญ่สุดครับ ชุดแต่งนะครับ เอาอันที่ status ดีกว่านะครับทำเทอร์โบครับ เอาอันที่แรงขึ้นไปเลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อย ติดตั้งครับ จาก 198 แรงม้าเพิ่มขึ้นเป็น 530 แรงม้านะครับ เอาสีด้านๆหน่อยแล้วกันครับ เท่ดิวงหน้าคาร์บอนนะครับ สีล้อสีเงาไปเลยนะครับมาครับ ออกมาจากโชว์รูมใหม่ๆ ก็มาลองกันหน่อยแล้วกัน โอ้โห กว่าจะเข้าเกียร์หนึ่งได้ กริปยางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ เอาล่ะโอเค เดี๋ยวขอไปจูนแล้วก็ไปเจอกันในสนามแข่งกันเลยนะครับ ก็เอาสนามใกล้ๆนี้แล้วกันนะครับ ไปกันเลย แข่งกันกลางคืนซะด้วย โมเครื่องมาแล้วครับ ไป โอ้โหยิงยิงยิง ยิงยิงยิงทอยิง เทคเปิดหรือยังเนี่ย น่าจะเปิดแล้วครับ ไป เสียงหวานมากเลย เข้าโค้งดีมากเลยครับ แต่ว่าคันนี้มันคงจะแรงได้เท่านี้แหละครับ ก็ ในรุ่นที่ใกล้เคียงกันก็เนี่ยนำโด่งแล้วครับเนี่ย รถปี 2007 นะครับ Civic Type R ทำไมมันชิวๆอย่างนี้ ไม่มีใครตามมาเลยเหงามาก ดิฟแล้วกัน โอ้ยดิฟ เอาไม่อยู่ครับดิฟครับ เอ้ยอันนี้อยู่นะ เอามีคนตามมาแล้วครับ ลองเปลี่ยนมุมมองการขับมั่ง โอ้ยเสียงเพราะอยู่นะ กระจกแตกไปหน่อยครับมองไม่ค่อยเห็น นี่เหมือนได้นั่งอยู่ในรถเลยครับ กระจกมันร้าวเมื่อกี้ชนขอบไป อ้าวชนอีกครับ แบบนี้จะกะยากหน่อยครับ นี่ครับเสียงเครื่องยนต์ VTEC Turbo ครับ เพราะมากนี่เห็นในกระจกหลังมีใครตามมาคันสีน้ำเงิน นี่ทันเว้ยชนะเว้ย โอเค เอาครับเดี๋ยวไปสนามต่อไปกัน ยิงสะใจดู เอาละครับก็มาถึงสนามต่อไปกันแล้ว
You have arrived at your destination.
เอาเลย ไปกันเลย วิ่งทางไกลกันหน่อยครับฝนตกซะด้วยพายุอ่ะ ไปครับ Civic ปี 2007 Type R อย่าไปยอมเขา ทางไกลซะด้วยนะเนี่ย วิสัยทัศน์แย่มากครับ พายุนะเนี่ยแบบนี้ ยังเอาอยู่ครับ ช่วงล่างนะฮะ ช่วงล่างแบบแข่งด้วยครับ เอาอยู่เลย ไม่ออกอาการลื่นเลยเนี่ย ไปทำเป็นรถแรลลี่น่าจะลุ่งอยู่นะคันนี้ เอาอยู่ทุกโค้งครับ โอ้สบายเลยโค้งหักเมื่อกี้ โอ้นี่ถ้าอยู่ในรถนี่มองไม่เห็นเลยเนี่ย โอ้สุดยอดสุดยอด โอเค ไปต่อครับโอ้โหมองทางแทบไม่เห็นนะอยู่ในรถอ่ะ ออกไปนอกรถดีกว่า เดี๋ยวเข้าโค้งนี้ก่อนนะครับ โอเค ก็มองเห็นหน่อย เรียบร้อยครับ ชัยชนะมันต้องอยู่ในมือเราแน่นอน หมุนเข้าเลยแล้วกัน นี่ เดี๋ยวลองวิ่ง ในเมืองสักสนามดูดีไหม เพราะสนามมันอยู่ข้างหน้าเรานี่เองครับ ไม่รู้จะไกลหรือเปล่า ไป คนเชียร์ล้นหลาม ไปครับ บึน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  มินิคูเปอร์ก็มา เคยเอารถแรงๆมาวิ่งแล้วมันโห มันยากไปหน่อยนะครับก็ ดู soft ลงไปเยอะเลย ชนแม่งเลยไม่ให้แซงเหรอชนเลย เจอแซงแซงเรียบร้อย เอ้ยเบรกด้วย ก็ว่ามันเบรกทำไมครับทางเลี้ยวข้างหน้า โอ้โหเกือบแหก ไม่เป็นไรครับแค่นี้เอาอยู่ เอาอยู่ เร่งต่อครับ บืนบืน ไปครับ โอ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว ยังไม่หลุดปะโถ ซีวิกเลยนะ ไม่เหินเหิน ยังได้อยู่ครับทางขึ้นเขา ยังได้อยู่ครับ ท่อยิงกระจายเลย ปุ้งปังปุ้งปัง เบิร์นเบิร์น เฮ้ยโดนชนโดนชน เฮ้ยอย่าแซงอย่าแซงทางลงเขานี่ เหยียบให้มิดครับ เหยียบมิดแล้วครับเลยรอดมาได้ เดี๋ยวไม่ไปซะงั้น ไปครับเส้นชัยอยู่อีกไม่ไกล ข้างหน้าเรานี่เอง โอเคชนะแล้วเว้ย เรียบร้อยครับ ฝนตกโคตรสวย แต่ว่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ Civic Type R ปี 2007 ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ